ครับ สวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ YAMAHA AEROX แล้ววันนี้ติดตั้งกับ ชุดกันขโมย Smart Key นะครับตัวนี้เป็นรีโมทครับซึ่งเปลี่ยนแทนลูกกุญแจเบ้าเดิมนะครับ เปลี่ยนแทนของเดิมนะครับอันนี้ก็คือเป็น Smart Key เลยนะครับเป็นลูกบิดนะครับลูกบิดกุญแจเตาแก๊สอะไรเช่นนี้นะครับ ก็การทำงานครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็คือนะครับรุ่นนี้คือรีโมทอยู่ใกล้ตัวรถเมื่อไหร่ครับก็สามารถใช้รถได้เลยนะครับ เพียงแค่กดไปปุ๊บแล้วบิดหมุน on ครับรถพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ โอเค เมื่อปิดก็เลื่อนมาตำแหน่ง off เหมือนเดิมนะครับ นี่คือปิดครับ เมื่อปิดทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราไม่มีการเปิดบิดต่อ on ต่อนะครับ เดี๋ยวระบบจะตัดการทำงานของมันด้วยตัวมันเองครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ อันนี้ครับคือปิดโดย auto อัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราไม่ได้ไข on ต่อเนื่องกันนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเรานับ ล็อกคอนะครับ ก็คือกดหนึ่งทีครับ ให้ไฟสีส้ม ให้ไฟไม่ใช่สีส้ม ให้ไฟสีฟ้าติดก่อนนะครับ แล้วก็หมุนไปด้านเดิมนะครับ ด้านซ้ายนะครับ อันนี้คือการล็อกคอนะครับ ก็ล็อกคอใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ส่วนจะบิดเปิดปลดล็อกคอก็ทำวิธีเดิมนะครับ ให้หมุนมาตำแหน่ง off นะครับ โดยการกดก่อนเราให้หมุนมานะครับ ส่วนมาตำแหน่ง open ตรงกลางนะครับกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ก็คือเปิดฝาถังน้ำมัน เติมน้ำมันนะครับ ก็เปิดเบาะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เปิดเบาะได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูที่ปุ่มการใช้งานครับตรงนี้นะครับ ก็นับด้านบนครับจะเป็นปุ่มค้นหารถครับ หรือว่าเรียกรถนั่นเองนะครับ คือกดเราจะมีเสียงตอบรับกลับมาจากตัวรถครับ ให้เรารู้ว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ส่วนปุ่มตรงกลางนี้ครับคือปุ่มนะครับ ปุ่มเปิดปิดระบบการทำงานของรีโมทนะครับ เมื่อเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆตัวรถครับ รถก็จะไม่สามารถสตาร์ทไม่สามารถไขลูกบิดตรงนี้ได้นะครับ ครับแต่เราสาธิตเอารีโมทไปวางไว้ตรงอื่นก่อนนะครับ วางตรงนี้ก่อน ห่างๆตัวรถตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อรีโมทอยู่ห่างตัวรถครับ เราก็จะไม่สามารถ บิดลูกบิดได้อีกเลยนะครับ กดยังไงก็ไม่หมุนนะครับ กดยังไงไฟก็ไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูเราเอา รีโมทมาใกล้ๆตัวรถ พอมาใกล้ตัวรถปุ๊บก็ยังเราก็จะสามารถสตาร์ท ไข on เพื่อสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มเปิดปิดนะครับ แต่เราสามารถปิดระบบมันได้ด้วยการกดลูกกุญแจตรงนี้ครับ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้ระบบก็จะปิดนะครับ อันนี้คือปิดระบบแล้วครับ แม้เราอยู่ใกล้ตัวรถครับรีโมทอยู่ใกล้ตัวรถ ก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกัน อันนี้คือปิดระบบการทำงานของตัว Smart Key เลยนะครับ อยากเปิดระบบครับก็ทำวิธีเดิมนะครับกดค้างไว้ เปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับปิดระบบครับ นะครับปิดระบบนะครับ ก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่าจะเปิดระบบครับ เราสามารถเลือกได้นะครับอันนี้ครับจะชีวิตประจำวันเราจะไม่ต้องปิดระบบก็ได้นะครับเราก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ เพียงแค่อยู่ใกล้ตัวรถรีโมทอยู่ใกล้ตัวรถก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับ YAMAHA AEROX ครับ 155 cc นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ